สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มื้อนี้อ่ารัศภาพี่พน้องไปเก็บ ต้นอีหยังเนาะ <laughs> ต้นอีหยังเขาเอิ้นคนทางนี่เขาเอิ้นชนิดเหล้าวิไฮน้ำ
Sauerhampfer, ich denke.
เซาฮัมบ่
Sauerhampfer.
อย่า <laughs> แต่ว่าเห็นคนไทยพี่น้องคนไทยเนาะเพิ่นเอิ้นต้นกระเทียมป่าค่ะพี่น้องค่ะรักสิพาพี่พาน้องไปเก็บต้นกระเทียมป่ากันค่ะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้จะมีให้เก็บบ่นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวพากันไปไปเบิ่งกันค่ะปะนี่ค่ะพี่น้องค่ะทางไปเก็บกระเทียมป่านะคะพี่น้องก็ออกมากันมาในป่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องอันอันนี้เห็นพี่พี่พี่น้องๆหลายซ่องนะคะพี่น้องคะเขาเอิ่นว่าต้น ต้นผักเสี้ยนว่าซั่นกินเขาออกเป็นแบบว่ากินคือกินกระเทียมพี่น้องคะเห็นเพิ่นพากันเก็บไปเฮ็ดคั้นส้มผักคือบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เออเพิ่นออกดอกออกดอกแล้วทางนี้แก่แล้วย่างมาได้สักพักหนึ่งค่ะพี่น้องมาหาหม่องนั่งก่อนพักผ่อนเนาะข้างทางพี่น้องค่ะเพราะว่าทางมันเป็นขึ้นเขาแล้วมันก็จะเมื่อยเนี่ยยังบ่ถึงหม่องเก็บกระเทียมนะคะพี่น้องค่ะกับย่างมาเนาะมันกับเมื่อยก็เลยพากันพักมานั่งพักก่อนนะพี่น้องเป็นหม่องพักอันนี้เขาให้เฮ็ดไว้คนนั่งพักตรงนี้มีวิวให้เบิ่งนำเด้อค่ะพี่น้องหม่องนั่งเป็นหันหน้าไปทางวิวเดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะอันนี้วิวที่นั่งสำหรับพักผ่อนแล้วก็ชมวิวข้างหน้าจะเป็นสระน้ำเป็นแม่น้ำนะคะด้านหลังนู้นจะเป็นภูเขาแล้วก็มีหมู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะหม่องเก็บกระเทียม แต่ว่าเขาบ่ทันได้ออกดอกบ่ทันได้ใหญ่พี่น้องค่ะ ใส่ละ กำลังน้อยๆ ตรงนี้เขาจะออกช้ากว่าหม่องอื่นเนาะพี่น้อง อันนี้กำลังออกเห็นบ่ต้นน้อยๆ กำลังออกเต็มเลย นี่ค่ะกำลังออกดอก ยังน้อยอยู่ นี่ทางนี้ออกมา นี่ค่ะใบกระเทียมป่านะคะ ต้นกระเทียมป่า นี่ค่ะกระเทียมป่า ตรงนี้จะบ่หลายนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่า มันก็ไกลจาก หม่องคนพาหมาพาหยังมายางเนาะพี่น้อง ก็สิสะอาดแน่ แต่ว่ามื้อนี้คือจะบ่ได้เก็บพี่น้องค่ะมันดอกน้อยอยู่ ถ้าให้เขาใหญ่กว่านี้ จักหน่อยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์สองสามอาทิตย์พู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ กำลังออก กำลังออกใบ ไปค่ะพี่น้องค่ะบ่เก็บดอกค่ะมื้อนี้มันดอกน้อย ถ้า มื้อใหม่ก่อนจั่งมา มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บกระเทียมป่าพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่มีกระเทียมให้เก็บเนาะค่ะเพราะว่ากระเทียมมันยังดอกน้อยนะพี่น้องค่ะ ถ้า คราวหน้านะคะถ้ามีโอกาสสิพาพิมพาน้องมาเก็บนะคะถ้าถ้าเขาบ่ทันได้บานก่อนนะพี่น้องอาจจะได้กินกระเทียมนะ อาจจะได้เอาไป ทำกับข้าวนะแต่ว่า ถ้ามาบ่ทันเขาบานก่อนก็คือบ่ได้เก็บนะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาเก็บกระเทียมแต่ไม่ได้กระเทียมนะคะ กะ ก็ถือว่าโอกาสว่าพากันมาเดินออกกำลังกายมาเดินเล่นป่านะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพากัน เดินอีกน้อยนึงก็จะพากันกลับบ้านค่ะพี่น้อง แล้วก็พ้อกันในคลิป คลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะก็อย่าลืม ให้กำลังใจกันด้วยค่ะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้แน่อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แน่ด้วยค่ะ แล้วก็ ขอบคุณทุกทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจในการรับชมคลิปวิดีโอ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องค่ะมื้อนี้ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ